ทีนี้สปสช.เขาก็จะปรับบทบาทของเขาลงมา คือสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์นี่นะครับ เขาจะเอาไว้สำหรับคัดกรองอาการ เพื่อประเมินความเสี่ยง ใครติดเชื้อ โทรไปที่สายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ แล้วก็กดสี่ เขาก็จะทำการคัดกรอง ดูอาการให้ เอาถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงก็จะเข้าสู่ระบบการรักษา ถ้าไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง อ่าเขาก็จะให้เป็นผู้ป่วยนอกแยกกักตัวที่บ้าน อันนี้ สายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์กดหนึ่งสี่นะครับ ทีนี้เขาเปิดพิเศษให้ คือสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์กดหนึ่งแปด หนึ่งแปดเนี่ย เพื่อ กลุ่มเสี่ยงโดยตรง คือกลุ่มหกศูนย์แปด ผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปแล้วก็ป่วยโรคเรื้อรังแปดโรค กับเด็กแรกเกิดจนถึงห้าขวบติดเชื้อโควิด หรือคนพิการ รวมทั้งผู้ป่วยติดเตียง อ่าถ้าจะโทรหาสปสชหนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยให้กดหนึ่งแปดกลุ่มนี้ นะครับ นี่คือบทบาทของทาง สปสช.สายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์ที่เขาจะ ปรับบทบาทของเขา นะฮะ